มาค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับไก่อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสององค์ประกอบหลักของบริษัทจำกัดนะคะ หนึ่ง เรื่องของผู้ร่วมลงทุน สอง เรื่องของทุนจดทะเบียนนะคะ มาเรามาคุยเรื่องของ เอ่อ ผู้ร่วมลงทุนก่อนนะคะ ผู้ร่วมลงทุนของบริษัทจำกัดจะต้องมีบุคคลตั้งแต่สามคนขึ้นไปนะคะ ในสามคนนี้จะต้องมีคนไทยอย่างน้อยหนึ่งคน และคนไทยจะต้องอายุ สิบสอง ปีบริบูรณ์ในวันที่เราจะจดทะเบียนบริษัทนะคะ ถ้ามีผู้ร่วมลงทุนเป็นชาวต่างชาติ ชาวต่างชาตินั้นจะถือหุ้นได้ ไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนนะคะ นี่คือเรื่องของผู้ร่วมลงทุนจบไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาคุยเรื่องของทุนจดทะเบียน ตามกฎหมาย กำหนดไว้ว่า หุ้น ขั้นต่ำจะต้อง ไม่ต่ำกว่า ห้า บาทนะคะ ดังนั้นผู้ร่วมลงทุนเรามี สาม คน หุ้นเราจึงมี สาม หุ้น ถ้าหุ้นละ ห้า บาท เราก็จะมีเงินลงทุน จดทะเบียน สิบห้า บาทนะคะ ดังนั้น เราก็จะมาดูกันว่า บริษัทเราจะต้องใช้ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ จึงจะเหมาะสมกับธุรกิจของเรานะคะ เราก็ต้องมาดูละว่า เราจะทำธุรกิจประเภทไหน นะคะ ใช้ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ดี จึงจะจะเหมาะสม เกิดความ น่าเชื่อถือ ในการที่จะไปทำ ธุรกิจกับคู่ค้า ได้เหมาะสมเกิดความน่าเชื่อถือนะคะ แกขอยกตัวอย่างเลยนะคะ เช่นทุนจดทะเบียน หนึ่งแสน บาท เหมาะที่จะละเอาไว้เป็นประเภทซื้อมาแล้วก็ขายออกไป นะคะ เป็นซื้อมาขายไปเป็นเงินหมุนเวียน ทุนจดทะเบียน หนึ่งแสน บาทเหมาะสมนะคะ แต่ถ้าเราจะทำธุรกิจเช่น รับเหมาก่อสร้าง รับจ้างทำของ รับจ้างออกแบบผลิตภัณฑ์ เพราะสินค้าธุรกิจประเภทนี้จะต้องใช้เงินลงทุนมากพอสมควร เพราะจะต้องมี อุปกรณ์ เครื่องมือช่าง เครื่องมือที่ใช้ในการ ทำงานที่จะเป็นผลสำเร็จของธุรกิจนะคะ ก็จะต้องใช้ทุน เยอะ ก็ควรจะมี ขั้นต่ำก็หนึ่งล้านบาทนะคะ ทีนี้ไก่จะมายกตัวอย่างถึง ความรับผิดในเรื่องของใช้ทุนจดทะเบียนไปแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจดทะเบียน หนึ่งแสน บาท แต่เราไปทำสัญญาจ้างกับบริษัท หนึ่งขึ้นมาเป็นบริษัท A นะคะ บริษัท บริษัท A เขาต้องการให้เราทำงานในสัญญาจ้างเราระบุกันไว้ว่า หนึ่งล้านบาท พอ หนึ่งล้านบาท แต่ถ้าเราใช้ทุนจดทะเบียน หนึ่งแสน บาทเนี่ย บริษัท A ก็ จะไม่เกิดความเชื่อมั่นในบริษัทของเราละว่า จะสามารถทำงานให้เราได้สำเร็จไหม ทำได้ตรงตามสเปคที่เราต้องการไหมนะคะ ทีนี้ต่อมาภายหลังเกิดเราทำงานให้เขาให้กับบริษัท A แล้ว เกิดความเสียหาย มีมูลค่า แปดแสน บาท แต่เรามีทุนจดทะเบียน หนึ่งแสน บาท ความรับผิดของเราก็จะไม่เกินวงเงินที่เราจดทะเบียนบริษัทไว้ ซึ่งมีทุนจดทะเบียน หนึ่งแสน ก็ใช้ได้ หนึ่งแสน บาท บริษัท A ก็จะเกิดความ เสียหาย เจ็ดแสน บาทนะคะ ในทางกลับกัน แต่ถ้าบริษัทเราจดทะเบียน หนึ่งล้านบาท แล้วทีนี้เราทำงานเกิดความเสียหาย หรือทำงานล่าช้าผิดเงื่อนไขเรื่องของเวลา แล้วเกิดบริษัท A ปรับขึ้นมา เป็นมูลค่า แปดแสน บาท บริษัทเราสามารถที่จะ ชำระ หรือชดเชยความเสียหายนั้นเกิดที่เกิดขึ้นนั้นได้ในวงเงิน แปดแสน บาทนะคะ เรายังเหลือทุนจดทะเบียนอีก สองแสน บาทอยู่นะคะ จากที่ไก่คุยมาทั้งหมดนี้ก็จะเห็นได้ว่า เราควรจะเลือกที่จะจดทะเบียนที่ทุนจดทะเบียน หนึ่งแสน บาทดี หรือ หนึ่งล้านบาทดี หรือมากกว่า หนึ่งล้านบาท ก็ขึ้นอยู่กับ เราประเมินแล้วว่าธุรกิจของเราจะต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ที่จะจดทะเบียนนะคะ วันนี้ไก่ก็นำสาระเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆ ให้ ได้รับรู้ข้อมูลและพิจารณาว่าเราจะใช้ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่นะคะ ในโอกาสต่อๆไปไก่ก็จะหาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆต่อนะคะ วันนี้ไก่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ